สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมดแดงหทัยรัตน์เหล่าวงศาค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อหมวยทิพภาตาทิพย์ค่ะ วันนี้พี่หมวยกับพี่มดแดงนะคะ มีชมรมที่จะมาแนะนำน้องๆเฟรชชี่ปีหนึ่งทุกคนนะคะ คือชมรมอะไรคะพี่มดแดง
ค่ะ เป็นชมรมถันยรักษ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เราก็จะมาเล่าถึงความเป็นมาของชมรมถันยรักษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ชมรมของเราเริ่มดำเนินกิจกรรมตั้งแต่เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก่อตั้งชมรมขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมรมของเราได้น้อมนำพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผู้ก่อตั้งมูลนิธิถันยรักษ์ มาดำเนินงานให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของสมเด็จย่า ที่ประสงค์ให้สตรีไทยปลอดภัยจากโรคมะเร็งเต้านม เนื่องจากสตรีไทยต้องเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านมประมาณ สามถึงสี่ หมื่นคนต่อปี และในปัจจุบันยังพบว่าโรคมะเร็งเต้านมมีอัตราการป่วยและอัตราการตายสูงขึ้นทั่วโลก และการค้นคว้าหาสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคยังไม่สามารถค้นหาได้ ซึ่งโอกาสที่สตรีจะป้องกันตนเองจากโรคมะเร็งเต้านมนั้น ก็ยังไม่มีเทคโนโลยีที่เหมาะสมหรือดีที่สุดมาช่วย ดังนั้น ชมรมถันยรักษ์ของเราจึงได้จัดตั้งชมรมเพื่อให้ทุกคนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพเกี่ยวกับมะเร็งเต้านม และมีความตระหนักในการตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัย ดังนี้ อบรมแกนนำเพชรถันยรักษ์ กิจกรรมเพชรถันยรักษ์ อบรมนักเรียนโรงเรียนสาธิต จังหวัดเพชรบุรี นักเรียนและบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มีการให้ความรู้ผ่านรายการวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และมีกิจกรรมนอกมหาวิทยาลัยคือ การอบรมให้ความรู้กับนักเรียน และประชาชนในจังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกด้วย
เป็นไงกันบ้างคะน้องๆ หลังจากที่ทำความรู้จักกับชมรมถันยรักษ์ของเราไป ถ้าหากน้องๆ คนไหนสนใจอยากจะสมัครชมรมของเรานะคะ สามารถสมัครได้เลยใช่ไหมคะพี่มดแดง
ใช่ค่ะ ชมรมของเรานะคะ ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายนะคะ ให้น้องๆนะคะ ได้ทำอีกมากมายเลยนะคะ พี่ๆนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ มาสมัครชมรมถันยรักษ์ของเรากันเยอะๆนะคะ พี่ๆรอน้องๆอยู่นะคะ
พี่ๆรอน้องๆอยู่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ